เอาเหลือน้อย
วันนี้พามากินอาหาร
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นนะคะ ซูชิเนาะครั้งแรกกันนะ ดูนะคะ <laughs> เมนูรุ่นใหม่นะ เป็น <laughs> ภาษานี้หมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วนุ่นก็ไม่ถนัดซูชิด้วย พี่จุ๋มถนัดไหม
โอ้โห
จะสั่งอะไร
ถ้าอาหารอีสานอะโอเค
เออ
ถ้าอาหารอีสานถ้าอาหารอีสานถ้าอาหารอีสานอะโอเค
เออ นุ่นก็เลยลองสั่งนะคะมันแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยนุ่นก็เลยลองสั่งอัน300คือ Family ไปเลยอันใหญ่ แล้วสั่งไก่ทอด แล้วเดี๋ยวดูว่ามันจะออกมาแบบไหน จริงๆก็อยากสั่งสักอย่าง เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะออกมาประมาณไหน
จริงๆน่าจะสั่งเครื่องดื่มเขาก่อน
ใช่ เปรี้ยวปาก ดูคนเปรี้ยวปาก
กำลังติดลมนะ
ติดลมยังไม่ได้กินเลยนะ <laughs> เหนียวเชีย น้ำลายมาเจอลูกหนี้ด้วย
ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอจะดูมา ก็บอกว่าจะมาก็มา
สรุป นะจ๊ะ ได้อันนี้มา
ก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเธอจะดูมา ก็บอกว่าจะมาก็มา
ได้อันนี้มานะจ๊ะ แล้วก็มีอันนี้อีกนะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า
สวยใช่
ก็หน้า ตาน่ากินนะ ให้พี่จุ๋มชิมก่อน
เดี๋ยววาซาบิก่อน ตาก็มองไม่เห็นโอ้ย
โอ้ยนางสาร เอาไฟไหม
อายุน้อยอายุน้อย
เอาไฟไหม
อันนี้หรือเปล่า น่าจะใช่
ใส่ไปเถอะพี่ เขามีอะไรให้ใส่ก็ใส่ไป ได้ไหมได้ไหม
โอ้สมัยก่อนเนาะ วาซาบิมันมี
วายไตวายไตวายไตหาเลยเค็มไตหา
มันมีสีชมพูด้วยใช่ไหม ไอเราก็ไม่รู้เนาะมีสีชมพูสีเขียวเห็นเขามาตั้งไม่เคย
ใส่แม่งสองอย่างเลย
โอ้โหซัดใส่อือหือ
ฉุนกึกเลย คำแรก เอาขิงเลยเหรอคะ คำแรก
อือหือถ่ายลงภาพเลยเนี่ยเหรอ
อ๋อ <laughs> นี่นะจ๊ะ นี่นะ เอาชิ้นไหนดี อันนี้ก่อนเลย ใหญ่ๆนะเพื่อนๆทำ
มองไม่เห็นเลยนะว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย
จะเห็นไหม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เข้าปากได้ก็ถือว่าใช่อะ นะ
อันนี้
นะ
อันนี้กุ้งเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่กุ้ง
อันนี้คืออะไร
เออ
มีปลา
ดู
อืม
นี่นะจ๊ะ อ่ะ อืม
โอ้ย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 
อืม
มันติดไอ้นี่มา เอาพ่วงกันมา เราส่งไปให้ สามีดูก่อน
ไม่ขี้เหร่นะ ซูมแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลย นี่จ้า นี่จ้า เดี๋ยวเราจิ้มกันเลยนะ
เออ
เอาเลยนะ
กุ้ง
อืม ใช่ นี่จ้า ก็อีกนะ อันนี้
เอามองไม่เห็น
ไหลเปล่าปลาไหลปลาไหล
เออใช่
เอาเลย กินแล้วไหลค่ะ
ไม่มีไม่มีแว่นเอาไหลอยู่แล้ววันเนี้ย
อุ้ย อุ้ย ไหลจริงๆ อุ้ย เพื่อนจ๋ามีใครเห็นไหม
เห็นไหม
ไม่มี มี ไม่มี อุ้ย
ก็เขาไม่ฆ่ามันให้ตาย
เออ ยังว่า
ก็เขาไม่ฆ่ามันให้ตาย
เออ ยังว่าอยู่
โอ้ย
ร้องซะดังเลย อ่ะ ค่อยๆอ้านะคะ ค่อยๆอ้า ปลาไหลปลาไหล
อืม
อ๋อ ไหลปลาไหล อ๋อ
อืม
เป็นไง
เดี๋ยวพึ่ง
รสรวมๆ
อย่าพึ่ง
เป็นไง
อืม
โอเคได้ ดีอยู่ ดีอยู่ โอเคค่ะ ปลาไหล นุ่นขอผ่านแล้วกันนะคะ กลัวไหลเหมือนเมื่อกี้
อุ้ย
อุ้ย
<laughs> อันนี้คืออะไร
นี่เดี๋ยวเอาเช่นนี้
มันคืออะไร
มันเป็น ปูอัดทอดนะ
อืมยังไม่เห็น
นะคะ ปูอัดทอด ปูอัดแล้วก็กุ้งนะ รวมๆ ทอดนะจ๊ะ เรามาดูกัน อุ้ย
วาซาบิเนี่ยแสดงว่าทำใหม่ๆนะ
บัตรวาซาบิใหม่ วาซาบิใหม่นี่นะจ๊ะเพื่อนๆ
โคตรฉุนเลย
กินคำใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
แกทำไมไม่เอาชิ้นใหญ่เอาชิ้นเล็กให้พี่ชิม
อืม กัดแล้ว จมูก
อืมขึ้นจมูกอะ <laughs> แล้วเมื่อกี้พี่แบบว่าหยิบอันเนี้ยมาใส่อะอีกอะคิดดูดิ
ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
หน่อยอะดีเนี่ยคำเนี่ย
สวยนะเนี่ย
คำใหญ่มาก
อ๋อ
อ้าว
ฟินมากเลยนะหน้า <laughs> เป็นไง สะใจนะ อ่าเห็นไหม โดนค่ะละ
วาซาบิขึ้นจมูก
วาซาบิขึ้นจมูก
กุ้งเอากุ้งก่อน
เอากุ้งไหมอ่ะนะคะพี่จุ๋มจะชิมกุ้งแล้วนะ ข้างบนไข่มันค่ะพี่ค่ะ
ใช่กุ้งมันไม่ใช่กุ้งเออปลาลักอันนี้ลักอืม
สงสาร ปลาลักอ๋อให้แฟนพี่เอาแว่นมาให้ไหม
ไม่รู้เขาจะมาเปล่าไง
เออลองโทรสิลองโทรสิเขาสงสารเวลากินอ่ะ <laughs> อ่า
อ่ะ อืม
สงสารเวลากินไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เบอร์แบบ เพ่งมากเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> กล้องจับไม่ทัน ดังยิ่งแบบแหมบอยู่หายหมดเลย
คุยกันเลย
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the
นี่นะคะที่ร้านญี่ปุ่นเขากินกันอย่างนี้นะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นวิซิทอเรียนะ ทำไงได้นะคะสั่งกินไม่เป็นรวบทั้งนี่เลย
อืมเสียแต่มองไม่เห็นนี่แหละว่าอะไรมันเป็นอะไร <laughs> กินมัวหมดเลย
มองไม่เห็นก็บอกว่าให้โทรบอกแฟนให้เอาไอ้แว่นมาให้ ไปโทรมา
ทำไมเขาลืมแล้ว
อ๋อ ลูกสาวเขาอยู่
นอกจากว่าเขาโอ้ย นอกจากว่าเขาจะออกแล้วให้เขาเอาติดมาอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ลองพูดดู ลองพูดดู
เออเดี๋ยวค่อยพูดตอนนี้ก็ยังอยู่ไง
อืม นะ นี่นะจ๊ะ อืม
สงสัยมันก็วาซาบิมันเยอะ
อืม ไม่เค็มเลย
อืม วาซาบิมันเยอะไง
อืม
ก็เห็นไปกินบางร้านอ่ะอืมขนาดใส่เป็นชิ้นอ่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
อันนี้คืออะไร
อันนั้นเป็นโล เขาเรียกอะไรนะลักกับอะโวคาโด
อืม
อันนี้นะจ๊ะคำนี้แล้วคำนี้แล้วเป็นปลาทะเลนะ เขาใส่พริกป่นแล้วก็มีอะไรนะมีงา ลองดูนะคะ อืม ลองดู ตัวใหญ่ ปลาล่วง ปลาล่วงนะจ๊ะนี่
ไม่ได้กินข้าวเลยพี่
ก็หิวข้าวเหมือนกันซึ่งกินได้หลายคำ
ก็ไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้
อืม รสชาติมันปลาทะเล เหมือนปลาซาบะปลาทูอ่ะ หนูว่าปลาซาบะนะ ปลาซาบะ
อืม
ความรู้สึกได้ปลาซาบะ มาฟังเพื่อน ไม่ได้อัพคลิปลงนานมากแล้วก็นะทำงานนะจ๊ะทำงาน ทางเจนั่นก็ทำงานนะจ๊ะ กินกัน สั่งอะไรกินกันไม่เป็นก็อย่างเงี้ยมองตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วอะ สมพอเขาต้องซื้อกันเป็นคำๆอะเนาะ10 กว่าคำเขาก็อิ่มแล้ว อันนี้คือจริงๆอะนุ่นไม่แน่ใจนะพี่จุ๋มสั่งเบรกไว้ก่อนนะเนี่ยถ้าไม่งั้นนะสั่งอีกนะเนี่ย ตายเลยอันนี้ยังเหลือนะเดี๋ยวให้ดู ยังเหลืออีกนะจ๊ะยังเหลืออีกนะแต่จริงๆนุ่นก็ไม่ค่อยชอบกินของพวกนี้เท่าไหร่อะค่ะแต่ว่ามากินคือกินได้ ของที่ชอบนะ
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้
น้ำก็ดี
ใช่ จริงๆเขามีแบบว่าเป็นสายพานมาด้วยนะ คือให้เราแบบหยิบได้เลยวันนี้เราโชคไม่ดีค่ะลูกค้าน้อย เราก็ เลยต้องได้แบบถ้ามีอย่างเงี้ยคือถึงเราไม่สั่งเราก็หยิบได้
ลองดู ลองดูสิ
ใช่ คือเราได้หยิบอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันมีหน้าตาออกมาอยู่แล้วแต่ทีเนี้ย
อืม อืม
เขาให้เมนูมาเมื่อกี้มึนตึ๊บเลยค่ะมึนตึ๊บเลยมึนตึ๊บเลยแต่ก็สั่งออกมาก็โอเคอยู่นะ <laughs> ไม่ขี้เหร่นะ โอเคค่ะเดี๋ยวไปต่อไปต่อ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ เมนูใหม่นะจ๊ะ
ว่าพี่น้อยไปเรียนที่ออสตาที่บอกว่าเรียน SCP คู่กับ อินโดใช่ไหม แต่หนูได้ยินพี่เสียบอกว่าแต่อีกคนนึงก็บอกว่ามันไม่ใช่แต่ไม่ต้องมีภาษา ทีนี้หนูไปถามพี่เขาอ่ะพี่ก็เลยบอกว่าเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยไปถามครูครูก็บอกว่า จะได้จะไม่ได้ทีบีทีถ้าไปเรียนสาย SAP คู่กันนั่นอย่างที่พี่น้อยเรียนใช่ไหมบีทีคนละอย่างกัน
ลองดูนะ น้ำองุ่นนี่ ตามเรื่อยน้ำองุ่น ตายแล้วนะลูกชิ้นอ่ะตายแล้ว อ่ะเอาให้ได้ ตายแล้วนะลูกชิ้นอ่ะตายแล้ว อ่ะเอาให้ได้ ไม่ไม่ เป็นไง
แต่ว่าได้อยู่
อันนี้ใช้ได้อะ
พอได้
มานะคะพี่ใหญ่ของเราสวัสดีค่ะสวัสดีมากินซูชินะคะเดี๋ยวสั่งต่อ อ่ะกินต่อกินต่อได้ละ <laughs> ครบทีมครบทีม
เจ๊ก็เหลือเอากินพี่กินกิน
ครบทีม
เหลืออะไรอ่ะ
อ้าว
อืม
โทรศัพท์ยายจุ๋ม
เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ
แฟนพี่
อะโวคาโดโหเล่นแบบสุขภาพเลยนะคะ
ไหน
สุขภาพก่อนค่ะ
โอ้
นี่ค่ะจิ้มเลยค่ะ
สุขภาพก่อน
ไม่ใช่ไอโอ้ยเจ๊
ซูชิโคตรฝรั่งเนี่ย
ใจเย็นๆมันเผ็ดมาก
เผ็ดมากเลยเหรอ
จ้า
เจ๊บอกว่าอย่าเผ็ด
โอ้ยจิ้มหัวซะแบบ
ยออกนุ่มเนอะพี่ ปริญญา เมาแล้ว
มา
อืม
เดี๋ยวขึ้นจมูกเดี๋ยวขึ้นจมูก
อร่อยอ่ะ
ซิกกลางดิกกลางออก
อื ม อร่อยนะ
เดี๋ยวยกไปเลยยกไปอย่างเดียว
กินแล้ว
เห็นป่ะ
โอเค
กุ้งใช่ไหมคะ
โอเค
กุ้งอืมนี่เนี่ย
โอ้ ภาพสวยมากเลยพี่ปัญญาจิ้มไหมคะ จิ้ม
จากไอ้
โหแบบ ชุ่มทั้ง
อืมทำเบลเลอร์เลยนะเนี่ย
เนี่ยค่ะเอาเลยค่ะ
อืม
หางหางหางหายหางหาย
นานๆจะกินที
เหมือน
ซูชิเรา มาไม่มีไอพี่ซูชิ
นี่จ้านี่จ้า
แต่อาหารอย่างอื่นโอเคแต่ว่าซูชิเนี่ยมัน
เคยไปกินแต่ข้างบนเลยข้างบนเลยซุกี้นะ
ลูกชิ้นอ่ะไม่ ค่อยผ่านนะ
ร้านซุกี้อะ
มันเหมือนลูกชิ้นแบบ
แต่อันนี้เขาอยู่
ข้างบนสุดเลยอ่ะ
ไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่
อันนี้เขาอยู่ข้างล่างธรรมดา
แต่กินได้นะจ๊ะ
อันนี้มันมีแต่แป้ง
มันแพงกินซะ
มันมีแต่แป้ง
<laughs> มันแพง
กินพี่ไก่
2 ไม้ 50ต้องกินทั้งหมด
กิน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 
เหลือ
สั่งให้ใหม่ละ
เอานะ
นั่งเลยนั่นได้เนาะ
ใช่ใช่
ไม่ได้
หนูนั้นหนูก็หมด นั่งมาได้แล้ว
มันก็ต้องอยู่มันก็ต้องสู้ต่อ
ไม่เพื่อนของเราเลยอ่ะไม่เพื่อนของเราเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สั่งไม่เปลี่ยน สั่งไม่เปลี่ยน
ชะเง้อดูแต่ของชาวบ้านเขาแบบเหมือนคอยาวมากเลยนะ
ดู
แต่ก็หมดนะ
หน้าอร่อยอร่อยนะ
ของเราก็หมดนะนี่
เราเนี่ยก็โมแต่ว่ามันธรรมดา
เออ
ของเขามันบอกโอ้
รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยเอาหูไว้ก่อน
perfect โอ้ได้ได้ได้ ทำไม
หยุดไม่เอาหยุดเลย
ตานี่ ปิดมิดซีรีเลย